สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะวันนี้นะคะ มาแจ้งข่าวชาวไร่อ้อย ชาวไร่อ้อยที่ช้ำใจนะคะ มีมือดีแอบเผาไร่อ้อย ได้มีการแจ้งความตำรวจให้มาดูนะคะ แต่ได้คำตอบก็คือ บอกว่าให้กลับไปถ่ายคลิปคนร้ายมานะคะ รายละเอียดมาฟังพร้อมกันเลยนะคะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง สำหรับอาละวาดหนักเลยนะคะสำหรับชาวไร่อ้อยทุกข์หนัก คนร้ายแอบจุดไฟ เผาไร่อ้อยนะคะ ผู้เสียหายกว่า 20 ราย แทบทั้งหมู่บ้านช้ำใจหนักไป แจ้งความตำรวจไม่มาตรวจที่เกิดเหตุ แถมบอกให้ไปถ่ายคลิปคนร้ายมาเป็นหลักฐาน เมื่อวันที่ 9 กันยายนนะคะ นายประสิทธิ์ อายุ 50 ปีเจ้าของไร่อ้อยในพื้นที่บ้านโนนระเวียง หมู่ที่ 2 ตำบลบึงพะไลอำเภอ แกงสนามนางนะคะ จังหวัดนครราชสีมาหรือว่าโคราชนั่นเองนะคะ ร้องเรียนขอความช่วยเหลือจากผู้สื่อข่าวค่ะ ร้องทุกข์นะคะก็คือทุกข์ใจมากกว่า 2 ปีหลังถูกคนร้าย แอบลักลอบจุดไฟนะคะ เผาไร่อ้อยหลายครั้งแจ้งความแล้วแต่ไม่มีความคืบหน้า ซึ่งที่ผ่านมาในระยะ 1 เดือน คนร้ายก่อเหตุมาแล้วหลายครั้งค่ะ มีผู้เสียหายรวมกันกว่า 20 รายนะคะ มูลค่าความเสียหายประมาณ 500,000 บาทนะคะ ก็มีการตัดพ้ออยากเลิกปลูกอ้อยด้วยซ้ำนะคะ ช้ำหนักไปแจ้งตำรวจไม่มาตรวจที่เกิดเหตุค่ะ ตำรวจบอกให้ไปถ่ายคลิปคนร้ายมาว่าอย่างนั้นนะคะ ซึ่งล่าสุดเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาเวลาประมาณ 23:30 น.นะคะ นายประสิทธิ์เปิดเผยว่าได้ยินเสียงสุนัขเห่าจึงลุกออกมาดู แต่ก็ไม่เจออะไรจึงเอะใจ จากนั้นประมาณตี 3พ่อตาที่นอนอยู่ที่กระท่อมข้างบ้านนะคะ วิ่งตะโกนเรียกว่าไฟไหม้ไร่อ้อยนะคะ ตนแล้วก็ภรรยารีบคว้าถังน้ำไปฉีด เพื่อจะสกัดไฟแต่ก็ไม่ทัน ไฟได้มีการลุกไหม้ป่าอ้อยเสียหายทั้งหมด ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้ไม่ใช่เกิดครั้งแรกนะคะ เหตุการณ์ถูกแอบเผาไร่อ้อยเกิดขึ้นทุกปีค่ะ ตอนนี้ชาวบ้านกว่า 20 รายได้รับความเดือดร้อน ชาวบ้านไปแจ้งความก็ไม่มีความคืบหน้า ต้องทำไร่อ้อยอย่างหวาดระแวงภายในคืนเดียวกันนะคะ คนร้ายก่อเหตุถึง 3 ครั้ง จากเหตุการณ์ดังกล่าวนี้นะคะ อ้อยถูกเผาไฟนะคะ ลำต้นตายและไม่มีการเจริญเติบโตทำให้ไม่สามารถนำไปขายได้ ซึ่งการลงทุนปลูกอ้อยมีค่าใช้จ่ายสูง ที่ผ่านมายืนยันว่าไม่เคยมีปัญหากับใคร เนื่องจากว่าไม่ใช่เรื่องไร่อ้อยของตน ไม่ใช่แค่ไร่อ้อยของตนเพียงคนเดียวนะคะที่ถูกเผา เพราะว่ามีไร่อ้อยของชาวบ้านเกือบทั้งหมู่บ้านที่ถูกเผาเช่นกัน ก็ตนเองก็คิดว่าเกิดจากปัญหายาเสพติด เสพแล้วหลอนจึงมาก่อเหตุอันนี้เป็นการคาดการณ์นะคะ และก็คิดว่าคนที่ก่อเหตุเป็นคนในหมู่บ้าน วอนตำรวจนะคะ เร่งติดตามจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุดค่ะ